เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ยังคงอยู่ในเกม Cabal กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาเงิน M สำหรับสายฟรีกันดีกว่านะครับย้ำอีกทีนะว่าในคลิปนี้จะเป็นวิธีการหาเงิน M สำหรับสายฟรีเลยนะครับ Cabal Infinite Combo นะครับสำหรับใครที่สนใจเติมเงินเกมนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับร้าน Richman Shop โน หนึ่งเรื่องการให้บริการเติมเกมนะครับซึ่งบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเกมชั้นนำต่างๆ ให้เลือกเติมอีกมากมายเลยนะครับสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เลยด้วย เติมในเว็บเนี่ยจะได้รับ Richman Coin ที่ใช้แทนส่วนลดได้ หรือเติมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับเติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โดยในคลิปนี้เนี่ยก็จะมี สอง วิธีด้วยกันนะครับนี่เปิดหน้ากระเป๋าขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งวิธีแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการตีดาบวอลนั่นเองนี่อันนี้เนี่ยหลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าการเอาอาวุธของ Warrior มาตีบวกเนี่ยมันจะทำให้เราได้เงินแบบมหาศาลเลยนะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะตีบวกให้ดูด้วย แล้วก็เทียบให้ดูนะครับว่าดาบสองแบบอันไหนมันจะขายได้แพงกว่ากัน แล้วก็ขายได้ราคาเท่าไหร่นะครับรวมไปถึงเรื่องการตีบวกเนี่ยมันจะยากสักขนาดไหนนะครับรับรองว่าคลิปนี้ได้ดูแน่นอนนี่อย่าโชว์ก่อนโอ้โหบอกเลยว่าสะสมหินมาเยอะมาก ทีนี้ต่อมานะครับอีกหนึ่งวิธีก็คือการเอาเจ้าเศษย่อยนะครับนี่เอามาขายยัดร้านท่านผู้ชมดูซะก่อนกองหนึ่ง สาม เอ็ม ครับผม โดยเจ้าเศษพวกนี้เนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่จำเป็นต้องลง dungeon เราก็สามารถหาได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น map Fort Luna นะครับเจ้า map สงครามตัวนี้เลย หรือว่าจะเป็น map เล็กไซเนี่ยอันนี้ก็ bot ได้เหมือนกันนะ โดยทั้งสอง map นี้เนี่ยจะ drop เป็นชุดระดับ high เลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเศษที่เราย่อยได้มาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าเศษ high ตัวแพงตัวนี้เลยนั่นเองนะผู้ชม แต่วิธีที่ง่ายที่สุดเนี่ยก็ยังคงเป็นการตีดาบวอลเหมือนเดิมนะผู้ชมอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือดาบวอลที่เราจะเอามาตีบวกเนี่ยจำเป็นต้องมีรูด้วยนะ นี่ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งรูสองรูนะครับหรือจะเป็น craft ม่วง craft เขียวหรือแม้แต่ชื่อฟ้าที่ไม่มี craft เลยเนี่ยขอแค่เพียงมีรูก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะฮะและอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือการทำ orb ในรูมันจะทำให้ดาบของเราขายได้แพงยิ่งขึ้นหรือเปล่า ซึ่งอันนี้บอกเลยว่ามันช่วยให้ดาบเราแพงขึ้นแน่นอนนะครับแต่สำหรับการตีบวกแค่สิบหรือว่าสิบเอ็ดเนี่ยบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องยัด orb ก็ได้นะครับเพราะว่ายัด orb แพงนะ ยัดดอกนึงเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวขอพาไปดูหน่อยนะครับนี่อ่ะยัด orb ใส่เข้าไปยัดดอกแรก สี่ เอ็ม ครับผม ส่วนดอกที่สองเนี่ยก็คูณสองเข้าไปเลยนะครับก็คือ แปด เอ็ม แน่นอนท่านผู้ชม ฉะนั้นแล้วเรื่องการยัด orb เนี่ยเราจะยังไม่ทำนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ได้เงินเยอะขึ้นนั่นแหละ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าสำหรับบวกสิบ บวกสิบเอ็ด บวกสิบสองเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปยัด orb มันก็ได้นะครับเพราะราคาเนี่ยมันจะแทบไม่ต่างกันเลย ทีนี้เนี่ยผมว่าเรามาดูราคาดาบกันสักหน่อยดีกว่านะครับนี่เริ่มจากเจ้าเอ่อไดคาตานะก่อนเลย อันนี้ก็เป็นดาบวอนะ แล้วก็ไปที่ Red Osmium นะครับปึ๋งเจ้าตัวนี้ท่านผู้ชมแบบรูถูกสุดนะครับราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ เพชรเท่านั้นนี่แบบรูเดียวชื่อฟ้าแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของซิกกันบ้างดีกว่า นี่โอ้โหเดี๋ยวนะซิกแบบมีรูถูกสุดเนี่ย สี่พันห้าร้อย เลยท่านผู้ชม ส่วนอันต่อมา Great Sword นะครับแล้วก็ไปที่ Red Osmium หนึ่งรูอยู่ไหนเอ่ยนี่เจ้าตัวนี้ถูกสุดห้าร้อยนะครับแล้วก็แบบซิกปึ๋งแบบมีหนึ่งรูถูกสุดตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่ายิ่งเป็นดาบที่ระดับสูงขึ้นเนี่ยการตีบวกมันก็จะยิ่งได้เงินมากขึ้นตามไปด้วยนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาโชว์ของ จี เก้า ก็คือ Red Osmium แล้วก็เป็นของ จี สิบ นะครับก็คือเจ้าดาบซิกนั่นเองอ่ะเอาเป็นว่าเริ่มกันเลยดีกว่านี่กดคำว่าอัปเกรดไปแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยในส่วนการตีบวกนะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามันมีเรื่องของคะแนนอัปเกรดด้านล่างด้วยซึ่งตรงนี้สายตีบวกหลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเราเนี่ยสามารถทำแต้มล่อเพื่อให้ดาบของเราเนี่ยตีบวกติดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะฮะส่วนการได้แต้มล่อมาจากไหนนะครับก็คือการตีอะไรก็ได้ให้มันแตกนั่นแหละและเดี๋ยวมันจะได้แต้มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเองนะครับอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับอันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะก็คือเจ้าเซิร์ฟนี้เนี่ยการตีบวกหนึ่งไปจนถึงตีบวกสิบเนี่ยมันจะไม่มีการลดระดับนะครับเอาง่ายๆก็คือบวกหนึ่งถึงบวกสิบเนี่ยตีไม่ติดยังไงมันก็อยู่ระดับเดิมนะครับก็คือให้เราตีวนซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเลื่อนระดับนั่นแหละแต่เมื่อไหร่ที่บวกสิบจะขึ้นบวกสิบเอ็ดเนี่ยมันจะเริ่มมีการลดระดับลงมาแล้วนะครับไปลุยกันเลยดีกว่าดอกแรกจัดไปครับผมติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกที่สองก็ยังเป็นติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับบวกสองพอจะขึ้นบวกสามเหลือเก้าสิบแล้วนะครับก็จัดไปดีครับทีนี้เนี่ยมันจะลงทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผู้ชมเดี๋ยวเราจะสลับดาบบ้างนะครับนี่เอาอันนี้ขึ้นสักบวกสามก่อนเผื่อไม่ติดเราจะได้แต้มเปอร์เซ็นต์ด้วยจัดไปดีครับบวกสามทั้งคู่นะครับโอกาสอยู่ที่ด้ามละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่เหมือนกันเลยเราก็ค่อยๆยัดเข้าไปนี่เห็นไหมเป็นเจ็ดสิบแล้วก็เอาอันนี้บ้างสลับตีแบบนี้พอไม่ติดปุ๊บเนี่ยโอกาสมันจะเพิ่มด้วยเพราะว่าเราได้แต้มอัปเกรดตรงนี้เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับและที่สำคัญเนี่ยเจ้าแต้มอัปเกรดมันมีเวลาหมดอายุด้วยนะจากตอนแรก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นมาเป็น แปดสิบสองจุดเจ็ด แล้วนะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะว่าถ้าเราเปลี่ยนอาวุธชิ้นอื่นก็ได้ในส่วนของแต้มเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตีบวกด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเอาแต้มมาใช้กับบวกสี่ขึ้นบวกห้าเลยก็แล้วกันนะครับนี่จัดไปครับผมปึ๊บโอ้โหแหกตอนนี้เนี่ยแต้มโดดขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วท่านผู้ชมก็ยัดไปเลยดีครับแหกอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหอะไรของมันวะไปลุยกันแบบเร็วๆเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาด้วยจัดไปครับผม โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็มีดาบบวกสิบเล่มหนึ่งนะครับแล้วก็บวกเก้าเล่มหนึ่งและการตีไม่ติดตอนนี้เนี่ยก็จะได้แต้มล่อเยอะขึ้นด้วยนะครับเอาง่ายๆก็คือยิ่งระดับสูงขึ้นแล้วตีแหกเนี่ยแต้มล่อในการตีแหกหนึ่งครั้งมันจะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับส่วนบวกสิบนี่ขอดูหน่อยตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการลดระดับแล้วนะครับก็คือตีไม่ติดลดหนึ่งระดับจากบวกสิบจะเหลือบวกเก้าแต่ถ้าติดจะขึ้นไปบวกสิบเอ็ดนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของราคากันสักหน่อยดีกว่าตอนนี้เนี่ยบวกเก้าดาบแดงนะครับถ้าขายยัดร้านได้ หนึ่ง หนึ่งจุดหก เอ็ม นะ ส่วนดาบซิกเนี่ยบวกสิบนะครับถ้ายัดล้านได้ สี่จุดห้า เอ็ม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะยัดตัวนี้เลยดีกว่าเพราะว่ามีแต้มด้วยไม่รู้ว่าจะขึ้นสิบเอ็ดหรือเปล่านะครับก็จัดไปดีครับโอ้โหแหกโอ้โหท่านผู้ชมตอนนี้เหลือเหลือบวกเก้าอ่ะไหนๆก็บวกเก้าแล้วขอ test หน่อยว่าราคามันต่างกันเยอะหรือเปล่านะครับนี่อ่ะดาบแดงบวกเก้า หนึ่งจุดหก ส่วนดาบซิกบวกเก้านะครับอยู่ที่ สอง เอ็ม ทีนี้ต่อมาเรามายัดขึ้นบวกสิบกันอีกสักรอบนึงเนี่ยเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอานี้ยัดไปจัดไปดีครับโอ้โหเดี๋ยวนะหินบวกตอนแรกผมมีอยู่เก้าสิบกว่าเม็ดเลยนะตอนนี้เหลือยี่สิบเอ็ดเม็ดแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าท่านผู้ชมอ่ะขอ test อีกทีบวกสิบทั้งคู่ สี่จุดห้า นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้ สามจุดหก ระหว่างที่หินยังเหลืออยู่เนี่ยผมจะพยายามยัดให้มันติดสิบเอ็ดกันละกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเอาอันนี้ก่อนเพราะแต้มศูนย์เผื่อไม่ติดจัดไปดีครับเอามึงเสือกขึ้นเฉยมาดูบวกสิบเอ็ดกันดีกว่านะผู้ชมนี่บวกสิบเอ็ดนะครับก็กลายเป็นโอ้โหเดี๋ยวนะจาก สามจุดห้า เป็น แปด เอ็ม เลยอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือพอบวกสิบเอ็ดจะขึ้นสิบสองปุ๊บเนี่ยเวลาไม่ติดมันจะเริ่มลด tier สองอะนะแต่ว่าเราจะบวกเจ้าตัวนี้ให้มันได้สักสิบเอ็ดก่อนจัดไปหนึ่งทีครับผมโอ้โหมึงแหกลงไปเก้าจัดต่อแล้วก็แหกต่อเนื่องจังหวะนี้แหละเดี๋ยวเราจะลองยัดเจ้าตัวนี้โอ้โหเดี๋ยวนะจะติดไหมวะบวกสิบสองกูเอาเป็นว่าแต้มเหลือมาขนาดนี้นะครับเขาบอกว่าโอกาสติด สี่สิบเจ็ดจุดหก ก็คือตีไปเกือบจะ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับผมว่าเรามาลุ้นกันหน่อยดีกว่าจัดไปหนึ่งทีครับผมโอ้โห บวกสิบสองเนี่ยเราขายได้ สิบเจ็ด เอ็ม นะผู้ชมฉะนั้นเนี่ยปัญหาอยู่ที่เจ้าตัวนี้แล้วนะครับอ่ะบวกสิบมาไม่ติดโอ้ยจนได้หินแดงหมดแล้วด้วยโอเคท่านผู้ชมสรุปแล้วนะครับหินแดงประมาณเก้าสิบเม็ดเนี่ยผมก็ตีบวกเก้าได้อันนึงแล้วก็ได้บวกสิบสองมาอันนึงนะครับนี่ สิบเจ็ด เอ็ม กว่านะซึ่งถ้าอีเจ้าบวกสิบสองเป็นดาบซิกเนี่ยบอกเลยว่าน่าจะเกินยี่สิบกว่า เอ็ม แน่นอนนะครับส่วนอีเจ้าดาบตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปขายยัดร้านเพื่อรับเงิน เอ็ม ตรงส่วนนี้มาได้นะและก่อนจากกันไปนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม